ครับวันนี้รู้สึกจะอากาศร้อนๆนะครับ อากาศร้อนจริงๆวันนี้ นะครับ ว่าผมก็รู้สึกภูมิใจหน่อยหนึ่งนะครับ เห็นหลานบอกว่า หลานคนนี้เขาเรียนอยู่ที่ รามคำแหงนะครับเขาจะมาทุกเสาร์อาทิตย์แล้ว นะครับ มากลับมาที่บ้าน อ่า เมื่อเช้านี่เห็นมาบอกว่า ตาตาเขาจะเรียกผมตา เพราะว่าเขาเป็นลูกของ เอ่อเป็นลูกของลูกของเพื่อนผมอีกทีหนึ่งนะครับ คือเพื่อนนี่เพื่อนผมที่ว่าเนี่ยคือลูกของน้า นะครับ ลูกของเพื่อนจะเรียกผมว่าลุง ส่วนลูกของลูกเพื่อนจะเรียกผมว่าตานะครับ เดี๋ยวนี้เรียนอยู่รามคำแหง เขาบอกเขาไปเที่ยวร้านอาหารร้านหนึ่งเขาบอก เป็นโฟกซองนี่แหละ เขาบอกเอ้านี่เพลงตาแต่งเนี่ยเขาเขาเขาได้ยินเขาได้ยินมาเอาเพลงตาแต่งนี่ ผมเห็นหลานคุยกันผมก็เออดีนะเอาคนคนเราไปร้อง เขาร้องก็สนุกดีเหมือนกันนะหน้าตานะแต่มันเป็นโฟกซองก็ลองเขาร้องดีฟังดีเออเขาร้องดี เขาร้องว่ายังไงเขาร้องว่าอะไรอะไรอย่างนั้นอย่างนี้อ๋อเลยนึกออกเลยนึกออกทันทีเลยเพลงนี้ เพลงนี้มันร้องแบบนี้นะเดี๋ยวจะลองให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ ตาผมก็ไม่ค่อยดีถึงผมแต่งก็จริงอยู่แต่ ผมก็ต้องดูเนื้อถ้าดูเนื้อไม่ทันก็ผิด ทำไมเธอจึงเป็นอย่างนั้น ทำไมฉันต้องเป็นอย่างนี้ ทุกวันเวลาของเสี้ยวทุกนาที เธอเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้อยู่ร่ำไป เมื่อก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้ ทั้งเธอและฉันนั้นมีความสุขใจ แต่พอไม่นานเธอนั้นมาเปลี่ยนไป ด้วยเหตุไฉนเธอจึงเป็นเช่นนี้นี่ นี่ครับเพลงนี้รู้สึกมันจะดังนะผมร้องเองผมก็ยังมีความรู้สึกว่าจังหวะจะโคนมันดี ร้องแล้วสนุกนะครับคือเราเล่นดนตรีย้อนไปย้อนมาย้อนมาย้อนไป มันก็ยาวไปเอง ร้องแล้วก็สนุกดีครับปีเพลงนี้ อ่าผมก็บอกเออดีแล้วเขาไปร้องดีแต่ขออย่างเดียวเขาอย่าเอาไปอัดก็พอ ไปอัดแล้วเป็นเป็นเพลงของตัวเองไปอ้างว่าเป็นเพลงตัวเองแล้วแต่งเติมเสริมเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะครับถือว่าผิดเลยอันนี้ผมก็ ก็ไม่ให้อำนาจจุดนี้นะครับเพราะผมแต่งขึ้นมาเพื่อความ สนุกหรรษาเจออยากให้เพื่อนๆทุกคนเอาไปร้องร้องเล่นกันตามร้านอาหารตามอะไรก็แล้วแต่นะครับร้องไปเถอะแต่อย่าเอาไปทำเป็นเป็นเพลงของตัวเองไปอัดแล้วไปจดเป็นลิขสิทธิ์ตัวเองไม่ได้นะครับอันนี้ผิดชัดๆเลยนะครับ ก็ฝากคลิปนี้มาบอก ไว้นะครับใครเอาไปร้องร้องเลยผมไม่ว่านะครับ แต่ว่าเพลงต่อไปที่ผมแต่งขึ้นนี้รู้สึกว่าจะไม่ปล่อยแล้วคราวนี้ เพราะว่าจะเอ่อมีคนมาดูแลให้นะครับ เขาบอกว่าอย่าไปปล่อยมากเดี๋ยวจะมีปัญหาที่หลังก็ลองดูนะครับ